วันนี้นะคะทำพายแอปเปิลซึ่ง ทำง่ายมากแล้วเราจะทำแป้งพายนะคะจากขนมปังที่เราซื้อตามร้านสะดวกซื้อเนาะและทีนี้วิธีการทำไส้นะคะไส้แอปเปิลเออกุ้งลืมเอาแอปเปิลมาแต่อันเนี้ย ไส้แอปเปิลกุ้ง ทำคลิปไว้ให้แล้วเนาะทำคลิปไว้ให้แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าสอนเสร็จแล้วกุ้งจะเอาคลิปอะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้เนาะวิธีการทำไส้ซึ่งก็ไม่ยากเราก็แค่เอาแอปเปิลมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะเครื่องปรุงก็มี น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ เนยสดชนิดเค็มหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะถ้าใครชอบอะไรนะ เชยนะคะอบเชยจะใส่ก็ได้หนึ่งช้อนชาแต่กุ้งไม่ชอบกินอบเชยนะกุ้งก็ไม่กุ้งก็จะไม่ใส่เนาะเนี่ยไส้ได้ได้มาแบบนี้เนาะกุ้งอาเดี๋ยวกุ้งจะเอาลิงก์มาแปะให้เนาะแล้ววิธีการทำซึ่งง่ายมากกุ้งคิดว่าเฮ้ยเด็กๆคงจะชอบมากนะคะถ้าเราให้เด็กๆเขามาช่วยทำเนาะ ขนมปังคุณจะเอาแบบที่ยังไม่ตัดขอบก็ได้เนาะแล้วคุณก็เอามาตัดขอบเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดขอบเนี่ยวิธีการรีดอะมันยากเนาะมันยากวิธีการทำแบบนี้เลยนะคะแบบนี้ เอาลูกกลิ้งหรือคุณถ้าคุณไม่มีลูกกลิ้งคุณก็เอาอะไรก็ได้มารีดมากิ้งกิ้งให้ให้เขาแบบแบนๆเนาะแบบนี้นะคะทำแบนๆแบบนี้ เราจะใช้แป้งพายจากแผ่นขนมปังซึ่งง่ายมากแล้วกุ้งคิดว่าถ้าเด็กเขามาทำด้วยเขาคงจะชอบมาก แบบนี้นะคะทำแบบนี้เดี๋ยวกุ้งจะรีดไว้สัก สองสาม แผ่นเลยนะ นะคะรีดขนมปังไว้สามแผ่นเลยเนาะ สามสี่แผ่นแล้วกันไม่รู้ไส้ได้กี่แผ่นอะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเตรียมไข่แดงไข่หนึ่งฟองนะคะไข่หนึ่งฟองเพื่อเอามาทาให้สีเขาสวยงามนะคะ ถ้าคุณไม่มีลูกกลิ้งคุณใช้อะไรก็ได้นะอะแดปเอาเนาะ เนี่ยแล้วทีนี้ ไข่แดงหนึ่งฟองนะคะเดี๋ยวกุ้งทำเป็นตัวอย่างแค่สามแผ่นก่อนละกันเนาะก็มาตีตีตีนะคะแล้วทาให้ทั่วแผ่นขนมปังนะคะ เพื่อเขาจะได้ติดกันดีด้วยนะคะเพื่อเขาจะได้ติดกันดีด้วยเวลาเราเอาแป้งทับแป้งทบเข้าไปเนาะ แบบนี้นะคะ อืมแบบนี้แล้วทีนี้ เราจะเอาไส้ใส่เข้าไปเลยค่ะไส้แอปเปิลที่เราไปผัดไปตะกี้เนาะใส่ไว้ตรงแถบข้างใดข้างหนึ่งนะ อ่ะกุ้งจะใส่ไว้แบบประมาณตรงนี้เนาะประมาณตรงนี้นะคะ และทีนี้ อ่ะประมาณอย่างนี้ ได้อีกแผ่นหนึ่งอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวกุ้งมาทำให้เสร็จ และทีนี้เราจะเจาะไว้นะคะ เรา เราจะเอามีดกรีดนะคะ มีดกรีดตรงนี้ จะเอากี่ จะกี่รอยก็ได้นะคะ จะกี่รอยก็ได้ กุ้งจะเอาประมาณสักสามสี่ห้ารอยเนาะ แบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาแบบว่าระบาย ระบายความร้อนขึ้นมานะคะ ระบายความร้อนจากไส้ขึ้นมานะคะ เนี่ยแบบนี้ ซึ่งทำง่ายมากนะจ๊ะ อ่ะ กุ้งจะทำแบบนี้เนาะ กรีดไว้ก่อน ทักทายกันได้นะจ๊ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กินข้าวแล้วกินพายแอปเปิ้ลตามไปด้วยเนาะ แบบนี้ แล้วทีนี้เราจะเอาแผ่นตรงเนี้ยรอยที่รอยกรีดเนี่ยค่ะ พับ พับให้ทบไส้ไป แบบนี้นะคะ แบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้ เห็นไหม เราก็จะเห็นรอยแยกนิดๆใช่ป่ะ โดยที่พายเขาก็จะกรีดแบบนี้เนาะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ ทำแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้ แล้วทีนี้อุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นคือช้อนส้อม ส้อมนะคะ เราจะเอามากดเขาแบบนี้เลยค่ะ กดเขาแบบนี้ กดให้เขาแป้งเขาจะได้ติดกันแค่นั้นเองนะจ๊ะ แค่นี้นะคะ แล้วเราจะเอาไปเข้าอบ อ๋อ เราต้องทาไข่แดงก่อนนะ เราต้องทาไข่ตะกี้ด้วยนะ มาสีมันจะได้สวยนะคะ เนี่ยเราก็กดไปทั้งสองด้านเลยนะคะ กดไปแบบนี้ให้เขาแป้งเขาติดกันแค่นั้นเองนะคะ สวยไหมนะ แค่นี้ก็สวยแล้วเนาะ เนี่ยกุ้งว่าแบบว่าเป็น เป็นเมนูที่แบบ เป็นเมนูที่แบบว่าเด็กๆชอบมากเลยอะ อ่ะ ทีนี้เราก็กดไปแบบนี้นะคะ จนหมด จนหมดเลยนะคะ จนหมดทุกอันเลย แบบนี้นะคะ เข้าอบที่ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาประมาณ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีจนกระทั่งแบบเขาเหลืองอะเนาะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านเขาไม่เหมือนกันเนาะ ความร้อนของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน ก็ดูเอานะคะ ให้ขนมเขาเหลืองสวยนะจ๊ะ แบบนี้ คือทำง่ายมากอะ นี่นะคะ แบบนี้เขาจะออกมาลักษณะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวกุ้งจะเอาใส่ถาดนะคะ ใส่ถาด แล้วก็ทาไข่ ถ้าคุณกลัวขอบมันไม่สวยนะคะ คุณก็สามารถตัดแต่งขอบได้นะ แบบนี้นะคะ เนี่ยแค่เนี้ยเนาะ เนี่ยเสร็จแล้ว แล้วสมมุตินี่จะเตรียมใส่ถาดที่กุ้ง กุ้งเอามาทา กุ้งเอามาทาถาดเมื่อเช้านี้ทำเสร็จแล้วเนาะ อ่า เอามาทาเนยนิดนึงนะคะ เขาจะได้ไม่ติดนะคะ แล้วทีนี้ เราก็จะเอาใส่ถาดเตรียมอบกันได้เลยเนาะ แบบนี้นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวกุ้งจะเหลือพื้นที่ไว้อีกหนึ่งอันเดี๋ยวก่อนอ่ะประมาณนี้ ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราทำกินเองไม่ได้ทำขายนะ ก็ก็ไม่ต้องตัดขอบก็ได้แต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยขอบมันแบบมันเหลื่อมกันนิดนึงมันไม่สวยคุณก็สามารถตัดแต่งเขาได้นะให้เขาแบบพอดีสวยงามเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนี้เนี่ยเขาก็สวยงามเป๊ะเนาะแต่อันนี้กุ้งก็ทำกินเองก็ไม่เป็นไรไม่ต้องแต่งให้มันช่างมันเนาะ แล้วทีนี้ เราก็จะทาไข่อีกค่ะ ไข่ที่เราไข่ฟองนึงใช้ได้เยอะนะ เราก็ทาเข้าไปให้ทั่วนะคะสีเขาสีของพายจะได้สวยนะคะสีของพายจะได้สวยเนาะ เนี่ยเตรียมเข้าอบได้เลยนะคะ ให้เขาเหลืองสวย แต่กุ้งมีขนมที่เสร็จแล้วนะคะจะได้ชิมกันเนาะว่าอร่อยไหมเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเพราะว่ากุ้งก็ยังไม่ได้ชิมนะคะกุ้งยังไม่ได้ชิมเลย อาจารย์นี่ ไส้แอปเปิลนะคะแป้งขนมปังแป้งพายจากขนมปังนะแล้วก็ทำไส้แอปเปิลไปผัดให้เขาแห้ง แค่นี้แค่นี้นะคะนี่ แล้วเราก็เอาเข้าเตาอบ นะคะเอาเข้าเตาอบที่ไฟประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาหรือสองร้อยแล้วแต่เตาความร้อนที่บ้านของเราแต่ไม่เท่ากันเนาะคุณก็ดูเอานะคะเปิดทั้งไฟล่างและไฟบนไฟบนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีหรือสามสิบนาทีแต่เมื่อเช้ากุ้งอบที่บ้านนะสามสิบนาทีนะคะเนี่ยเอาไปอบ นะคะแต่ทีนี้กุ้งมีขนมที่เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่เขาออกมาหน้าตาแบบนี้นี่หน้าตาเขาแบบนี้เดี๋ยวเราชิมกันนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะจ๊ะ เนาะเดี๋ยวเราจะชิมกัน แบบเฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวกุ้งจะลอง ชิมเลยเนาะ เอายังไงดีกัดเลยนะ อืม กรอบอันนี้อบไปตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวชิมไส้ด้วยนะว่าไส้เขาจะมีรสชาติ แบบไหนนะ อันนี้ตรงนี้มันก็เป็นแบบแค่แป้งๆ อืม อร่อยอ่ะ มันหอมมันหอมแอปเปิ้ล หอมเนยสด หอมน้ำผึ้งเนาะหอมอร่อยอ่ะทำได้เลยค่ะ อืม ตอนแรกกุ้งก็คิดว่าเฮ้ยมันจะแบบว่าไม่อร่อยเนาะ อร่อยโอเคเลยและเด็กๆต้องชอบมาก อืม อร่อยมาก อืม อร่อยทำง่ายมากนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเอา ทำคลิป เดี๋ยวกุ้งจะทำคลิปให้มันเสร็จก่อน แล้วก็กุ้งจะเอาลิงก์ที่ที่ส่วนของทำไส้นะ มาแปะไว้ให้นะคะ ก็แค่นี้สูตรมีแค่นี้ แอปเปิลไม่ถึงหนึ่งลูกนะ แอปเปิล หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะคะ แล้วก็ เอาไปล้างทำความสะอาด หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้ เอาไปผัดกับ เนย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ แค่นั้นเอง ผัดให้เขาแห้งนะ ผัดให้เขาแห้ง ถ้าเราผัด คือถ้าผัดไม่แห้ง เราจะแบบเอามาปั้นไส้ยาก เพราะว่ามันจะเป็นน้ำเยิ้มๆ แล้วมันก็แป้งมันก็จะแบบไม่ติดอ่ะ ไม่ติดกันแบบนี้อ่ะเนาะ ผัดให้แห้งแล้วก็มาห่อไส้ทำแบบนี้ค่ะ ง่ายมากเนาะ แล้วก็น่ากินอร่อยมากนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ซึ่งมันง่ายมาก แล้วถ้าใครชอบนะคะ ช่วยกดติดตามเพจครูกุ้งสอนทำขนมและนวดหน้าเรียวให้ด้วยนะคะ ใครสงสัยเรื่องนวดหน้าเรื่องทำขนมมาสอบถามกันได้เลยนะคะ มาสอบถามกันได้เลยยินดีตอบให้ แล้วก็นวดหน้าข้อกระชับนะ นวดหน้าเรียวเรียนฟรีนะจ๊ะ เรียนฟรีนะคะ กุ้งขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ กุ้งขายคอร์สออนไลน์สอนทำขนมนะคะ มีพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนบราวนี่สอนตีบัตเตอร์ครีม ลอดช่องดอนหวาย แล้วก็โดนัทเค้กนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่กุ้งทำขายเอง การันตีความอร่อยทุกคอร์สทุกสูตรนะคะ คอร์สละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครแบบ อยากมีอาชีพติดตัวไปตลอดชีวิตเนาะ แล้วก็คือคุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอะ่ะ เพราะว่า ทำตามสูตรที่กุ้งสอนเป๊ะอร่อยทำเงินได้เลยเนาะ แล้วก็ อ่าถ้าใครอยากเรียนทั้งหมด ห้า คอร์สนี่นะคะ ให้ราคาแบบให้ราคาแบบพิเศษไปเลยนะคะ สองพันเก้าร้อย หรือถ้าใครอยากจะเรียนทีละคอร์สก็ได้ลองก่อนว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ อร่อยจริงหรือเปล่าก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครอยากเรียนสองคอร์สก็คือให้ไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะ จะได้มีอาชีพติดตัวไปตลอดชีวิต แต่ที่กุ้งแนะนำนะคะ ที่กุ้งแนะนำมีพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนกับลอดช่องดอนหวายนะคะ เพราะว่า คุณไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไร แต่ถ้าถ้าเป็นบราวนี่ ถ้าเป็นบราวนี่ โดนัทเค้กเนี่ยคุณต้องมีเครื่องตี คุณต้องมีเครื่องกดอะไรแบบนี้เนาะ ที่กุ้งแนะนำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนกับลอดช่องดอนหวาย คุณแค่มีหม้อกวน แล้วก็คุณก็สามารถทำเงินได้แล้ว แต่ว่าลอดช่องนะคุณก็ไปซื้อแค่ที่กดลอดช่องแค่สองร้อยกว่าบาทเนาะ ก็ทำเงินได้แล้วนะคะ คุณจะได้แบบว่า คุณจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณทั้งใน YouTube ด้วยนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกแชร์เลย ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า